สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงโลกของกาแฟเนี่ยนะครับ มันมีผู้เล่นหลักๆ อยู่แค่ 2 สายพันธุ์เท่านั้นแหละที่ครองตลาดอยู่ นั่นก็คืออาราบิก้ากับโรบัสต้า วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบหมดเปลือกเลยครับ ว่า 2 ตัวนี้มันต่างกันยังไง เชื่อว่าหลายคนเลยเวลาไปซื้อกาแฟแล้วเห็นคำว่าอาราบิก้า100%บนถุง ก็ต้องมีเอ๊ะในใจกันบ้างแหละว่า มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ หรือว่าเป็นแค่คำโฆษณาเฉยๆ เดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบกันครับ เรื่องราวของกาแฟ 2 ชนิดนี้เนี่ยมันเหมือนกับการต่อสู้กันของคู่ปรับตลอดกาลเลยครับ ที่มีทั้ง character รสชาติ แล้วก็ที่มาที่ไปที่แตกต่างกันแบบคนละขั้วเลย เอาละครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย เราจะมาทำความรู้จักตัวตนของกาแฟทั้งสองสายพันธุ์นี้กันให้มากขึ้น ผ่านภาพเปรียบเทียบง่ายๆครับ ระหว่างคุณชายสูงศักดิ์อย่างอาราบิก้ากับกรรมกรผู้แข็งแกร่งอย่างโรบัสต้า จากนั้นนะครับเราจะย้อนกลับไปดูถึงต้นตอของมันกันเลย ว่ากันตั้งแต่ความแตกต่างในเชิงพฤกษศาสตร์ และการปลูกของต้นกาแฟทั้งสองชนิดนี้เลยครับ คือแค่จุดกำเนิดก็ต่างกันแล้วครับ อาราบิก้าเนี่ยมาจากที่ราบสูงอากาศเย็นๆของเอธิโอเปีย ส่วนโรบัสต้ามาจากพื้นที่แถบแอฟริกาใต้ซาฮารา ซึ่งไอจุดเริ่มต้นที่ต่างกันนี่แหละครับ คือรากฐานสำคัญเลยที่ทำให้คุณสมบัติทุกอย่างของมันแตกต่างกันไปหมด ดูจากตารางนี่ก็จะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยนะครับ คืออาราบิก้าเนี่ยโอ้โหต้องการการดูแลแบบสุดๆเลย ต้องปลูกบนที่สูงๆ อากาศต้องเย็น เหมือนคุณชายที่ค่อนข้างจะบอบบางนิดนึง แต่พอมาดูโรบัสต้าคนละเรื่องเลยครับ เติบโตได้ดีในพื้นที่ต่ำกว่า แถมยังทนร้อนได้ดีกว่าเยอะ สมฉายากรรมกรผู้แข็งแกร่งจริง ๆ แล้วความแตกต่างที่ว่าเนี่ยมันเห็นได้ด้วยตาเปล่าตั้งแต่ยังเป็นเมล็ดดิบๆเลยนะ คือเมล็ดอาราบิก้าจะมีทรงออกรีๆหน่อย ในขณะที่เมล็ดโรบัสต้าจะดูกลมกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ เอาละครับ ทีนี้มาถึงส่วนที่คอกาแฟอย่างเราๆสัมผัสได้โดยตรงกันบ้าง นั่นก็คือเรื่องของรสชาติ กลิ่น และที่สำคัญเลย องค์ประกอบทางเคมีของกาแฟที่ออกมาเป็นแก้วแล้ว ตรงนี้แหละครับคือจุดต่างที่สำคัญมากโรบัสต้าเนี่ยมีคาเฟอีนสูงกว่าอาราบิก้าเกือบเท่าตัวเลยนะครับ ซึ่งคาเฟอีนที่สูงปรี๊ดเนี่ยไม่ใช่แค่ทำให้กาแฟมันขมขึ้นนะ แต่มันยังทำหน้าที่เหมือนเป็นเกราะป้องกันตามธรรมชาติ ช่วยให้ต้นโรบัสต้าเนี่ยทนทานต่อแมลงศัตรูพืชได้ดีกว่าด้วย แล้วคำถามคือทำไมอาราบิก้าถึงได้รสชาติที่นุ่มนวลกว่า หวานกว่าคำตอบก็อยู่ในนี้เลยครับ เพราะว่าในเมล็ดอาราบิก้ามีปริมาณน้ำตาลแล้วก็ไขมันสูงกว่าโรบัสต้ามากๆ ซึ่งนี่แหละคือปัจจัยหลักเลยที่ทำให้รสชาติของมันถูกใจใครต่อใครหลายคน ด้วยเหตุผลที่ว่ามาทั้งหมดโปรไฟล์รสชาติของมันเลยต่างกันชัดเจนเลยครับ อาราบิก้าจะให้โทนที่ซับซ้อน หอมหวาน มีกลิ่นอายของผลไม้ ดอกไม้ ในขณะที่โรบัสต้าจะมาสายหนักแน่น เข้มข้น ดุดันไปเลยครับ และนี่ก็เป็นคำพูดเปรียบเปรยที่เห็นภาพมาก ๆ เลยครับ คือมันสะท้อนการรับรู้รสชาติที่ค่อนข้างจะรุนแรงของโรบัสต้าได้ดี ถึงแม้ว่าจริง ๆ แล้วไม่ใช่โรบัสต้าทุกตัวจะเป็นแบบนั้นนะครับ แต่มันก็กลายเป็นภาพจำของหลาย ๆ คนไปแล้ว เอาละครับ เรามาขยับมาดูภาพที่ใหญ่ขึ้นกันอีกนิด นั่นก็คือเรื่องของอุตสาหกรรม แล้วก็เศรษฐศาสตร์ที่ขับเคลื่อนอยู่เบื้องหลังกาแฟที่เราดื่มกันอยู่ทุกวัน ถ้าไปดูในตลาดโลกเนี่ยอาราบิก้าคือแชมป์แบบนอนมาเลยครับ ครองส่วนแบ่งตลาดไปถึงประมาณ 65%โดยมีพี่ใหญ่อย่างบราซิลเป็นผู้ผลิตหลัก ส่วนโรบัสต้าก็ตามมาที่ประมาณ 35%โดยมีเวียดนามเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ที่สุดครับ ปอมพูดเรื่องราคาเนี่ยโอ้โห ความแตกต่างนี่ชัดเจนมากครับ โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยราคาของเมล็ดอาราบิก้าในตลาดโลกจะสูงกว่าโรบัสต้าถึงประมาณ 2 เท่าเลยทีเดียว เอ๊ะ แล้วทำไมมันถึงถูกกว่าล่ะ ก็เพราะว่าเจ้ากรรมกรผู้แข็งแกร่งอย่างโรบัสต้าเนี่ยมันปลูกง่ายกว่ามากครับ ให้ผลผลิตต่อไร่ก็เยอะกว่า ทนโรคทนแมลงก็ดีกว่า แถมยังโตได้ในสภาพแวดล้อมที่หลากหลายกว่าด้วย ปัจจัยพวกนี้แหละครับที่ทำให้ต้นทุนการผลิตมันต่ำลงเยอะเลย เพราะฉะนั้นโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็มักจะเจออาราบิก้าในร้านกาแฟดีๆ หรือที่เรียกว่ากาแฟพิเศษ หรือเป็นกาแฟ single origin ที่เขาอยากจะโชว์รสชาติเฉพาะตัวของมัน ส่วนโรบัสต้าก็เป็นพระเอกของวงการกาแฟสำเร็จรูปเลยครับ แล้วก็นิยมเอาไปผสมใน blend เอสเปรสโซ่โดยเฉพาะสไตล์อิตาลี เพื่อให้ได้crema สวยๆ หนาๆ นั่นเอง มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ เราจะเอาความรู้ทั้งหมดที่คุยกันมาเนี่ยมาใช้เพื่อเลือกกาแฟที่ถูกใจกัน และนี่คือประเด็นสำคัญที่อยากจะเน้นย้ำเลยนะครับ ความเชื่อที่ว่าอาราบิก้าต้องดีกว่าโรบัสต้าเสมอไปเนี่ย มันไม่จริงทั้งหมดนะ เพราะสุดท้ายแล้วคุณภาพของเมล็ดกาแฟมันสำคัญกว่าสายพันธุ์ครับ โรบัสต้าเกรดพรีเมียมดีๆเนี่ยก็ให้รสชาติที่ยอดเยี่ยมไม่แพ้กันเลย เพื่อให้จำกันได้ง่ายๆนะครับ นี่คือตารางสรุปแบบรวบรัดเลย ตั้งแต่เรื่องรสชาติ ปริมาณคาเฟอีน ราคา ไปจนถึงว่ามันเหมาะจะเอาไปทำอะไร เรียกว่าเป็นcheat sheet หรือสูตรโกงฉบับพกพากันได้เลย แต่ก่อนจะจากกันไปมีเรื่องจริงที่น่าตกใจเรื่องหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังครับ นั่นก็คือตอนนี้ กาแฟอาราบิก้าสายพันธุ์ดั้งเดิมที่ขึ้นเองตามธรรมชาติในป่า ถูกจัดให้อยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์อย่างเป็นทางการแล้วโดย IUCN และนี่ก็คือคำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายเอาไว้ให้คิดกันต่อนะครับ ในยุคที่สภาพอากาศโลกมันแปรปรวนหนักขึ้นทุกวันเนี่ย เจ้าอาราบิก้าที่แสนจะเปราะบางก็กำลังโดนคุกคามอย่างหนักเลย แล้วมันจะเป็นไปได้ไหมครับว่า ในอนาคตกาแฟที่เราดื่มกันอยู่ทุกวันเนี่ยอาจจะต้องหันไปพึ่งพาเจ้ากรรมกรจอมถึกอย่างโรบัสต้าแทน เป็นเรื่องที่น่าคิดตามจริง ๆ ครับ